สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนั่นเองค่ะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาสองชาวมิถุนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ The Lover ค่ะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สิบดาบค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวราศีมิถุนนะคะ ธาตุลม อ่า มิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ อ๋อ อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วย มีไพ่ของชาวต่างชาติขึ้นมานะคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในอดีตที่ผ่านมานะคะ เอ่อ เคสแรกนะคะ คุณอาจจะ เพิ่งจบความสัมพันธ์นะคะ กับใครสักคนหนึ่งไป นะคะ ความสัมพันธ์นี้ที่จะที่ต้องจบอาจจะเป็นเพราะเรื่องราวของเติร์ดก็ได้นะ ของแบบมีบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ กรณีที่สองนะคะ ตัวชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเองเนี่ยอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ อาจจะยังอยู่นะในความสัมพันธ์ที่เป็น third party เป็นรักสามเศร้าอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ ถามว่ามีการปิดบังซ่อนเร้นกันไหม มีค่ะ ปัญหาอุปสรรคมี แล้วมันเกิดซ้ำๆซ้ำๆ ไม่อย่างนั้นสิบดาบมันไม่ขึ้นมานะคะ มันเกิดซ้ำๆจนจนจนชาวมิถุนเองเนี่ย คือเหมือนกับโดนแทงจนพรุนไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เริ่มที่จะไม่ไหวแล้วนะคะ สามค่ะ กรณีที่สาม ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มีการ support ซึ่งกันและกันนะคะ มีเด็กถือเหรียญเข้ามานะคะ ต้องอยู่จำเป็นต้องอยู่ นะคะอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะคะว่า เอ่อเขามีบุคคลอื่นเข้ามาหรือตัวคุณเองก็ได้นะที่มีบุคคลอื่นเข้ามานะคะมีการ support ในเรื่องราวของการงานในเรื่องราวของการเงินนะคะมีผลประโยชน์ในความสัมพันธ์ร่วมกันนะคะอืมคือไม่ได้คบกันแบบใจใจเสมอไปอะแต่ว่ามันมีประโยชน์แฝงอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะคะช่วยเหลือเรื่องงานช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนั่นเองค่ะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สองเหรียญนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่สามถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เดอะซันค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีชาวอาทิตย์ค่ะมีชาวธาตุน้ำด้วยนะกรกฎมีพิจิกหรืออาจจะเป็นธาตุดินนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นไม่รู้สึกว่า บรรยากาศในช่วงเดือนธันวาคมนี้ของชาวมิถุนเนี่ยค่ะสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น third party เนาะเป็นรักสามเศร้ามีการไปไปกลับๆในความสัมพันธ์ก็ยังต้องประคับประคองอยู่นะคะเออยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้ตัดขาดกันไปไหนแต่ก็เหนื่อยมากๆนะคะไพ่สองเหรียญนะคะ ไพ่สองเหรียญนะเหนื่อยนะต้องประคับประคองนะคะแล้วก็มันเหมือนกับ เขาเรียกว่ายังตัดไม่ได้นะคะยังยังตัดไม่ได้ขายไม่ขาดนะคะแล้วก็ ใครที่สงสัยมีความสงสัยมีความเอ๊ะในความสัมพันธ์นะคะในเดือนนี้นะถ้าหากว่าตัวคุณมีความลับหรือว่าคู่ของคุณมีความลับนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่ความลับจะถูกเปิดเผยเพราะว่ามีไพ่เดอะซันขึ้นมาด้วย นะคะ อืมมันอาจจะเป็นมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่า ฮึบสุดท้ายอ่ะเออเหมือนฟางเส้นสุดท้ายอะค่ะที่แบบ เรื่องมันแดงขึ้นมาแล้วมันก็จะแบบ ไม่ไหวแล้วขาดแล้วจริงๆอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเออ หรือถ้าหากว่าใครที่เขาเรียกว่า ไม่ได้มีปัญหาในความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะก็มองว่าเอ่อยังมีอะไรหลายๆอย่างนะที่ยังต้องปรับเข้าหากันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเวลาไม่ตรงกันนะคะ เอ่อมีระยะทางเข้ามานะคะแต่ก็มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างต่างคนต่างจัดการชีวิตของตัวเองต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะแต่ก็ยังมีการสื่อสารกันอยู่เพราะมีไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ยังแฮปปี้ดีนะคะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหานะอืมก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่มีผลประโยชน์ในความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ที่ไม่ใช่มีแต่ความรู้สึกความรักอย่างเดียว มีการช่วยเหลือกันในเรื่องราวของการงานการเงิน ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็ยังมีเขาเรียกว่าการ support ซึ่งกันและกันอยู่นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่า เริ่มที่จะรู้สึกไม่ไหวแล้ว support ไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คุณทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวมิถุนก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่หกถ้วย Hermit ค่ะ The Moon นะคะ ตัวคุณก็ยังไม่ได้มั่นใจเขาไม่ได้ไว้ใจเขาหรอก ไพ่สองไม้เท้าค่ะ เอ่อ ยังดูดูอยู่นะคะ ยังดูดูอยู่ ใครที่ เอ่อ มีการทะเลาะ มีการเขาเรียกว่า มีปากเสียง มีทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกัน ก็ ตัวคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสเขานะคะ แต่โอกาสนั้นมันอาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายก็ได้ เพราะว่าตัวคุณน่ะเริ่มที่จะมองอนาคตของตัวเองไว้แล้วเหมือนกัน คุณจะเฝ้าดูเฝ้ามองค่ะว่าเขาเนี่ยจะใช้โอกาสเนี้ย เอ่อ อย่างคุ้มค่าไหม นะคะ หรือว่าเขาจะใช้โอกาสแบบเปลืองนะคะ ถ้าหากว่าคุณจับได้หรือคุณรู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่าไม่โอเคแล้วอะกับการให้โอกาสคนคนนี้ต่อไป คุณอาจจะเลือกที่จะโอเคงั้นก็ให้อภัยนะคะ แต่ว่าไม่ให้โอกาสแบบนี้ก็ได้ อืม นะคะ ชาวมิถุนอาจจะเริ่มที่จะเหมือนกับคุณรู้ความจริงมาอยู่แล้วอะค่ะ ที่ผ่านมานะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนแบบนี้ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเขาได้ เพราะเขาเป็นมาตั้งแต่ก่อนที่จะคบกับคุณด้วยซ้ำไป นะคะ อืม คุณจะมองความสัมพันธ์นี้ในในพื้นฐานของความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใครได้ นะคะ แล้วคุณก็จะกลับมาเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะเดินหน้าต่อแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวมิถุนคิดถึงนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวมิถุนมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่หก ดาบนะคะ เขาก็รู้สึกอึดอัดนะ เขาไม่ได้อยากจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เออ อึดอัดจริงๆนะคะ ไพ่แปดดาบ แต่ถ้าหากว่าใครที่ดีลกันอยู่นะคะ ด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบหรือว่าต้องเกื้อกูลในเรื่องราวของการงานการเงินซึ่งกันและกัน Empress นะคะ เขาก็คิดว่าตัวที่ต้องคีปคุณไว้อะเพราะว่าคุณเป็นตัวเลือกสำคัญที่จะสามารถช่วยเหลือเขาได้ในเรื่องราวของการงาน การเงินความมั่นคงนะคะ หรือผลประโยชน์ในความสัมพันธ์ แต่ถามว่าจริงๆแล้วอะเขารู้สึกยังไงกับคุณอะ เขารู้สึกอึดอัด เขาไม่ได้รู้สึกอยากจะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าโดดลงเรือไปได้เขาคงโดดไปแล้ว ถ้าหากว่าไม่กลัวจะจมน้ำตายอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันต้องอยู่อะค่ะ อืม คือถึงฝั่งเมื่อไหร่ เขาอาจจะปล่อยเรือ คือปล่อยคุณไปเลยก็ได้นะคะ อืม ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แล้วก็รับชมนะคะ ไพ่กระโดดมากเลย ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Strength ค่ะ เก้า เหรียญนะคะ อัศวินถือถ้วย ถ้าคุณควบคุมเขาไม่ได้อะไม่รู้สึกว่าคุณก็จะปล่อย นะคะ ไพ่คิงถือดาบ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ แน่นอนค่ะ ถ้าหากว่าในอนาคตอ่ะคุณไม่สามารถที่จะควบคุมเขาได้ หรือว่าถ้าเขาทำผิดอีกนะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณจะเลือกที่จะตัดนะคะ แล้วก็หันกลับมาโฟกัส หันกลับมารักตัวเองดีกว่า นะคะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะไพ่สี่ ถ้วย ฮาโลแฟนนะคะ สิบไม้เท้า และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้า ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนไพ่แนะนำว่าถ้าหากว่าที่ผ่านมาคุณเต็มที่กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้และเต็มที่กับมันมากๆแล้วนะคะ แล้วมันไม่ฮิวใจคุณ มันไม่เติมเต็มใจคุณ มันไม่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขหรือรู้สึก fulfill คนคนนี้ศีลไม่เสมอกันนะคะ คุณปล่อยเขาไปเถอะ อยู่ต่อก็ เหนื่อยแล้วก็หนักทางฝั่งคุณ เพราะว่าไม่รู้สึกว่าฝั่งเขาไม่ไม่ได้สนใจว่าคุณจะรู้สึกยังไง จะเหนื่อยไหม จะหนักไหม จะสบายใจหรือเปล่า จะมีความสุขไหมหรืออะไร เขา เขา เขาเอาแค่ตัวเองอะ เขารักแค่ตัวเอง นะคะ โดยที่เขา ละเลยหรือว่าไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคุณเลยว่าถ้าหากว่าเขาแบบ ทำนู่นนี่นั่น กระทำแบบไหน แล้วคุณจะรู้สึกแบบไหน เขาไม่ได้คิดเผื่อค่ะนะคะ ดังนั้นเนาะไพ่ก็บอกว่าคนเนี้ยศีลไม่เสมอกันนะคะ กลับมารักตัวเองดีกว่า แล้วสักวันหนึ่งคุณจะได้เจอ คนที่ศีลเสมอกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ